สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาพ้อกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้เจ๊ต้อยพาพี่พาน้องมากินข้าว ได้ข้าวสวยเด้อเจ๊ต้อยได้ข้าวสวยเจ๊ต้อยจะมากินกับ ส้มเนื้อ บ่บ่มีข้าวเหนียวค่ะมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวหุงข้าวก็เลยเอา ข้าวหุงมากินกับ อันนี้แบบ เจ๊ต้อยปิ้งมาเรียบร้อยเลยค่ะอันนี้แบบปิ้ง ห่อไว้เพิ่นอ่า แม่ห่อให้ไว้ก่อนกลับบ้านค่ะเจ๊ต้อยลืม หาแต่ไปเห็นในตู้เย็น อันนี้คือแบบ ย่างมาเรียบร้อย หอมหอมพี่น้องเอ้ย หอมค่ะ อันนี้แบบดิบ แบบบ่ย่างโอ้ยเกือบดีดเข้าตา แบบบ่ย่างแบบบ่ย่าง โอ้ยจะแม่นเพิ่นมัดแน่นเนาะยายเอ้ย อืมจ้ะ หลายมื้อเลยเด้ค่ะเนี่ย สามมื้อตั้งแต่วัน วันศุกร์ ลืมเจ๊ต้อยลืม แน่นแน่น แน่นคัก โอ้ย ใบตอง อุ้ยแกะสำเนียงก่อนเนาะจ้ะ ซื้อเนื้อมาให้แม่เฮ็ดให้ เฮ็ดให้แน่ก่อนกลับบ้านบอกแม่ว่าก่อนกลับบ้านเฮ็ดให้แน่นี่ค่ะ ลูกโดด กระเทียม กินง่ายๆหอมแดง มาจากพี่น้องจ้ากินเลย ข้าว อันนี้แบบย่างเรียบร้อย อบเรียบร้อย อืม มันต้องกินกับกระเทียม กินกับพริก ย่างนี่ก็หอม หอมในรูปแบบของเพิ่นจ้ะ เจ๊ต้อยกินได้เบิดด้วยค่ะกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าเจ๊ต้อยกินได้เบิดค่ะ จริงๆเจ๊ต้อยเป็นคนมักกินข้าวเจ้าด้วยซ้ำ อืม อืม แบบอย่างหอม อันนี้แบบสุกไม่สุก อืม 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 สับ กินกับป่นกับแจ่วเจ๊ต้อยกินได้เบิดค่ะข้าวเจ้า สับ นัว อืม แบบอย่างหอมจ้ะ แบบอย่างหอมคักเลย อืม ใส่กระลูกโดดยังหอม อืม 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 สุดยอด ข้าวเกือบเบิดจาน ตัวอย่างหอมใบตอง หอมหอม อืม ข้าวเบิดถ้วยด้วยค่ะ แซ่บบ่แซ่บ อืมสุดยอด อืม ข้าวเบิดเลยค่ะ จับได้ อืม พอละค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวกับห่อส้มกับข้าวเจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเจ๊ต้อยกะสิขอลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้เนาะจ้ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เจ๊ต้อยไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า